ฝากกดไลค์ กดแชร์ เติมไฟให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ลมหนาวเดือนยี่ พัดครูเกลียวผ่านทุ่งนาที่เพิ่งเก็บเกี่ยวเสร็จใหม่ๆ หอบเอากลิ่นฟางแห้งและกลิ่นดินระเหยขึ้นมาแตะจมูก คืนนี้ดวงจันทร์ครึ่งซีกส่องแสงสลัว แสงสีนวลเย็นตาทาบทาไปทั่วหมู่บ้านหนองหมาว้อ หมู่บ้านเล็กๆ ในแถบภาคอีสานที่ยังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ที่ศาลาวัดประจำหมู่บ้าน แสงไฟนีออนสว่างจ้า เสียงพระสวดอภิธรรมศพจบลงไปได้สักพักแล้ว เหลือเพียงเสียงพูดคุยจอแจของชาวบ้าน ที่ยังจับกลุ่มกินข้าวต้มและเล่นไฮโล เพื่ออยู่เป็นเพื่อนศพ คืนนี้เป็นคืนที่ 3 ของงานศพยายสอน หญิงชราผู้ถือศีลกินเจที่จากไปอย่างสงบด้วยโรคชรา แต่ถึงจะตายดี บรรยากาศของงานศพในวัดป่าที่รายล้อมด้วยต้นยางนาสูงใหญ่ ก็ยังคงมีความวังเวงแฝงอยู่เสมอ ในวงเหล้าขาวหลังโรงครัว เสียงหัวเราะดังลั่นที่สุดมาจากชายร่างท้วม ผิวดำแดง ใบหน้ากร้านแดด นามว่าทิดเม่น แกเป็นขาเมาประจำหมู่บ้าน วันไหนไม่ได้กรอกเหล้าเข้าปาก วันนั้นทิดเม่นจะมือสั่นทำงานทำการไม่ได้ แต่วันนี้แกดื่มหนักกว่าปกติ เพราะงานศพยายสอนมีลาบวัวขมๆ เป็นกับแกล้มชั้นดี สูอย่ามาขู่ข้อยเลย ผีสางนางไม้อิหยัง ข้อยบ่เคยย้าน ทิดเม่นตะโกนลั่น พลางกระดกเหล้าขาว 40 ดีกรีเข้าปากจนหยดสุดท้าย เกิดมา 40 ปี ผีสักโตก็บ่เคยเห็น มีแต่คนนี่ละที่หลอกกันเอง เอ้า ทิดเม่น อย่าปากดีไปนะ ลุงสนสัปเหร่อวัยดึกเอ่ยเตือนด้วยเสียงแหบพร่า แกเคี้ยวหมากหยบๆ สายตามองฝ่าความมืดออกไปทางท้ายวัด คืนนี้วันโกน ผีป่าผีไพรมันแฮง ยิ่งทางลัดท้ายวัดที่เอ็งชอบเดินกลับบ้านน่ะ ยายสอนแกชอบไปเก็บผักแถวนั้นสมัยแกยังแข็งแรง ระวังแกจะมาทักหาเด้อ ทิดเม่นหัวเราะร่า ให้มาโลด ถ้ามายายสอนก็คนกันเอง ข้อยสิชวนกงเหล้าเสียเลย ไปละสู ขี้คร้านฟังคนแก่ขี้ตั๋ว ทิดเม่นลุกขึ้นยืนเซถลาดั่งต้นกล้วยต้องลม พยายามทรงตัวแล้วคว้าขวดเหล้าเปล่าติดมือมาด้วย แกโบกมือลาเพื่อนร่วมวง แล้วเดินโซซัดโซเซออกจากเขตแสงไฟของศาลาวัด มุ่งหน้าสู่ความมืดมิดของเส้นทางลัดท้ายป่าช้า เพื่อกลับบ้านที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน
ทางเดินเส้นนี้เป็นทางเกวียนเก่า สองข้างทางขนาบด้วยป่าไผ่และต้นไม้ใหญ่รกทึบ ชาวบ้านเรียกว่าทางผ่านผี เพราะมันตัดผ่านป่าช้าเก่าที่เลิกใช้ไปแล้ว แต่ยังมีศาลพระภูมิพังๆ และจอมปลวกขนาดใหญ่อยู่หลายจุด ปกติกลางวันแสกๆ ยังไม่ค่อยมีใครกล้าเดิน แต่นาทีนี้ฤทธิ์แอลกอฮอล์ทำให้ทิดเม่นใหญ่กว่าโลงศพ ใหญ่กว่าความกลัว เสียงจิ้งหรีดเรไรกรีดปีกระงมไปทั่วป่า เสียงนกแสกกู่ร้องรับกันเป็นทอดๆ ดัง แสก แสก มาจากยอดไม้สูง ทิดเม่นเดินฮัมเพลงลูกทุ่งผิดๆ ถูกๆ เพื่อทำลายความเงียบ เท้าเปล่าที่สวมรองเท้าแตะยาง ย่ำลงบนใบไม้แห้งดัง กรอบ แกรบ เงียบจังวะ ทิดเม่นบ่นพึมพำ ลมหนาวพัดวูบมาปะทะต้นคอ ขนแขนแกลุกซู่ขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่เหล้าในท้องทำให้ร่างกายร้อนผ่าว แกเดินมาได้สักพักจนถึงช่วงโค้งหักศอก ตรงนั้นมีต้นตะเคียนคู่ขนาดใหญ่ที่มีผ้าแพรเจ็ดสีผูกไว้จนซีดจาง ใต้ต้นตะเคียนมีศาลเพียงตาเก่าๆ ที่ไม้ผุพังจนเอียงกระเทเร่ ชาวบ้านลือกันว่าตรงนี้เฮี้ยนนัก ทันใดนั้นทิดเม่นก็ได้กลิ่น ไม่ใช่กลิ่นธูปหรือเทียน แต่เป็นกลิ่นหอมเย็นๆ เหมือนดอกราตรี ผสมกับกลิ่นคาวคลุ้งเหมือนเลือดสดๆ มันเป็นกลิ่นที่ขัดแย้งกันอย่างประหลาด แกหยุดเดิน ย่นจมูกสูดดมฟุดฟิด ใครมาตำหลาบดึกป่านนี้วะ หอมคาวแท้ แกพูดกับตัวเอง จังหวะที่แกกำลังจะก้าวขาเดินต่อ หางตาของแกก็เหลือบไปเห็นเงาบางอย่าง นั่งอยู่บนขอนไม้ผุๆ ใต้ต้นตะเคียน เงานั้นเป็นร่างของผู้ชาย นั่งหันหลังให้ ไหล่ห่อเหมือนคนหมดอาลัยตายอยาก สวมเสื้อม่อฮ่อมเก่าๆ ขาดๆ ด้วยความเมา ทิดเม่นไม่ได้คิดว่าเป็นผี แกนึกว่าเป็นไอ้จุก ขี้เมาอีกคนในหมู่บ้านที่ชอบหนีเมียมานั่งซึม อ้าว ไอ้จุก มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ เมียไล่ออกจากเฮือนบ่ ทิดเม่นตะโกนทัก เดินเข้าไปหาอย่างไม่เกรงกลัว ร่างนั้นไม่ตอบ ยังคงนั่งนิ่ง ตัวโยกเยกน้อยๆ ตามแรงลม ยิงบ่ เอ้า ข้อยมีเหล้าเหลืออยู่ก้นขวด เอากักบ่ ทิดเม่นยื่นขวดเปล่าที่แทบไม่มีน้ำเหลือให้ ทันใดนั้น ลมพายุขนาดย่อมก็พัดกรรโชกแรง จนยอดไผ่เสียดสีกันดัง เอี๊ยด อาด ฟังดูเหมือนเสียงคนร้องโหยหวน ใบไม้แห้งปลิวว่อน ทิดเม่นต้องยกมือบังฝุ่นเข้าตา พอแกลืมตาขึ้นอีกครั้ง ร่างที่นั่งอยู่บนขอนไม้ก็ค่อยๆ หันมา มันไม่ใช่ไอ้จุก ใบหน้านั้นขาวซีดราวกับกระดาษ แก้มตอบลึกจนเห็นโครงกะโหลก ดวงตาลึกโบ๋ แต่ในตาสีแดงฉานเหมือนถ่านไฟ แสยะยิ้มกว้างจนเห็นฟันดำๆ ที่หักบิ่น ข้าไม่กินเหล้า เสียงนั้นแหบแห้งและเย็นเยือก เหมือนดังมาจากใต้ดิน ข้าหิว ลาบ ลาบเลือด
ทิดเม่นยืนตัวแข็งทื่อ ความเมาหายไปเป็นปลิดทิ้ง ขาแข็งที่เคยแข็งแรงกลับอ่อนปลวกเพลียกเหมือนขี้ผึ้งลนไฟ ปากแกอ้าค้าง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา บทที่2การไล่ล่าใต้แสงจันทร์ ข้า หิว ลาบ ลาบเลือด ผีตนนั้นพูดซ้ำ คราวนี้มันค่อยๆลุกขึ้นยืน ร่างกายของมันยืดขยายสูงขึ้น สูงขึ้น จนหัวเกือบจะชนกิ่งตะเคียน แขนยาวแก้งก้างห้อยลงมาเกือบถึงเข่า เล็บมือยาวแหลมคมเหมือนเคียวเกี่ยวข้าว ทิดเม่นกรีดร้องเสียงหลง วาก ผีหลอก แกทิ้งขวดเหล้าแล้วออกวิ่งสุดชีวิต วิ่งโดยไม่คิดชีวิตย้อนกลับไปทางเดิม แต่ความประหลาดบังเกิดขึ้น ไม่ว่าแกจะวิ่งเร็วเท่าไหร่ ทางเดินดินลูกรังสายนั้นกลับดูเหมือนจะยืดยาวออกไปไม่มีที่สิ้นสุด ต้นไม้สองข้างทางดูบิดเบี้ยวและโน้มลงมาเหมือนจะคว้าจับตัวแก ตึก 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 เสียงฝีเท้าหนักๆดังไล่หลังมา ไม่ใช่เสียงคนวิ่ง แต่เหมือนเสียงของหนักๆตกกระแทกพื้นดังสะเทือนดิน ทิดเม่นไม่กล้าหันไปมอง แกสวดมนต์ผิดๆถูกๆนะโม ตัสสะ โอ้ย หลวงพ่อคูณช่วยลูกด้วยยายสอนช่วยลูกด้วย ในขณะที่วิ่งผ่านดงกล้วยตานี แกได้ยินเสียงหัวเราะคิกคัก แหลมเล็กบาดแก้วหูดังมาจากยอดกล้วย ฮิฮิฮิ จะรีบไปไหน มาอยู่ด้วยกันก่อน ทิดเม่นสะดุดรากไม้ล้มกลุกคลุกฝุดหน้าขมำกระแทกพื้นดิน รสชาติคาวเลือดในปากผสมกับรสเหล้าแต่แกไม่ปลาเจ็บ แกตะเกียกตะกายลุกขึ้น ทันใดนั้นเงาดำทะมึนขนาดใหญ่ก็ทาบลงมาจากด้านหลัง กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนสากหมาตายลอยคลุ้มจนแกแทบอาเจียน ลมหายใจเย็นเฉียบรดต้นคอ จะไปไหน ทิดเม่น เสียงนั้นกระซิบที่ข้างหู ทิดเม่นหลับตาปี ยกมือไหว้ท่วมหัวตัวสั่นงันงก อย่าทำอะไรค่อยเลย ค่อยกลัวแล้ว ค่อยจะทำบุญไปให้ อย่าหลอกค่อยเลยพ่อเอ๋ย ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วอึดใจ ก่อนจะมีเสียงตอบกลับมาเสียงเรียบๆว่า เออ ถ้าจะทำบุญก็อุทิศส่วนกุศลให้ข้าบ้าง ข้าหนาว ข้าหิว ทิดเม่นค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ มองผ่านง่ามนิ้ว สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ผีเปรตตัวสูงโหย่งเมื่อกี้ แต่เป็นร่างของชายแก่คนหนึ่ง นั่งยองๆอยู่บนกิ่งไม้เหนือหัวแก ก้มหน้าลงมามอง นั่นมัน ลุงมี คนบ้าใบ้ท้ายหมู่บ้านที่ผูกคอตายไปเมื่อปีละกาล ลิ้นจุกปาก ตาถลนออกมานอกเบ้า คอมีรอยเชือกสีแดงช้ำน่ากลัว วาก ข้อยกลัวแล้ว ทิดเม่นร้องอีกครั้ง รวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ลุกขึ้นวิ่งแบบไม่คิดชีวิต คราวนี้แกวิ่งตัดเข้าป่าอ้อยข้างทาง ใบอ้อยคมกริบ บาดแขนบาดหน้าจนเลือดซิบ แต่ความเจ็บปวดเทียบไม่ได้กับความกลัวที่กำลังกัดกินหัวใจ
ทิดเม่นวิ่งฝ่าป่าอ้อยออกมาจนทะลุถึงคันนาโล่งๆ แกเห็นแสงไฟวูบวาบอยู่ไกลๆ นั่นคือแสงไฟจากหมู่บ้าน ความหวังเริ่มเรืองรองขึ้นมาในใจ แต่ทว่า ขาของแกกลับหนักอึ้งเหมือนมีใครเอาหินก้อนยักษ์มาถ่วงไว้ ยิ่งวิ่งยิ่งช้าลง เหมือนวิ่งอยู่ในน้ำหนืดๆ แกก้มลงมองที่ขาตัวเอง ภายใต้แสงจันทร์สลัว ทิดเม่นเห็นมือ มือซีดเซียวหลายสิบมือ ผุดขึ้นมาจากดินโคลนของคันนา จับข้อเท้าแกไว้แน่น จะไปไหน อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน เสียงโหยหวนดังระงมมาจากใต้ดิน เหมือนเสียงคนจำนวนมากร้องขอความช่วยเหลือ ทิดเม่นร้องไห้โฮออกมาอย่างไม่อาย ปล่อยกู กูไม่ใช่เพื่อนเล่นพวกมึง ปล่อยกูไป แกดิ้นรนถีบสะบัดอย่างบ้าคลั่ง มือเหล่านั้นเย็นเฉียบและแข็งแรงมหาศาล ทิดเม่นตะเกียกตะกายใช้มือกวาดไปบนพื้นดิน จนไปเจอกับท่อนฟืนแห้งๆท่อนหนึ่ง แกคว้ามันขึ้นมา แล้วฟาดลงไปที่มือเหล่านั้นอย่างไม่ยั้ง ปึก ปึก เสียงฟาดไม้กระทบเนื้อดังทึบๆแปลกๆ มือเหล่านั้นค่อยๆคคลายออก ราวกับแพ้พ่ายต่อจิตใจที่สู้ยิบตาของคนเป็น ทิดเม่นหลุดออกมาได้ แกคลานศอกตะเกียกตะกายไปข้างหน้า จนขึ้นไปบนถนนลูกรังสายหลักของหมู่บ้านได้สำเร็จ แสงไฟจากเสาไฟฟ้าต้นแรกของหมู่บ้านส่องสว่างอยู่ตรงหน้าห่างไปไม่ถึง100 เมตร ทิดเม่นลากสังขารตัวเองไปที่โคนเสาไฟต้นนั้น แล้วทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจอย่างหนักหน่วง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก แกปลอดภัยแล้ว แสงไฟนีออนสลัวสลัวๆนี้คือเขตแดนของคนเป็น แต่ขณะที่แกกำลังจะหลับตาลงด้วยความเหนื่อยอ่อน สายตาของแกก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่ใต้เสาไฟ มีหมาดำตัวใหญ่นั่งมองแกอยู่ แต่มันไม่ใช่หมาธรรมดา มันนั่งด้วยท่าทางแปลกๆ เหมือนคนนั่งยองๆ และเมื่อมันหันหน้ามาสบตา ทิดเม่นก็เห็นว่า ใบหน้าของหมาตัวนั้นคือใบหน้าของยายสอน ยายสอนยิ้ม รอยยิ้มของคุณยายใจดีที่แกเพิ่งไปกินลาบในงานศพมาเมื่อกี้ แต่แววตานั้นว่างเปล่า เม่นเอ้ย กลับบ้านดีๆ เด้อหลาน อย่าลืมไปส่งยายนะ เสียงยายสอนก้องอยู่ในหัวทิดเม่น ก่อนที่หมาดำตัวนั้นจะวิ่งหายวูบเข้าไปในความมืดท้ายหมู่บ้าน
บทส่งท้าย รุ่งเช้าแห่งการเปลี่ยนแปลง รุ่งเช้า ชาวบ้านที่ออกมาใส่บาตรพบทิดเม่นนอนสลบไสลอยู่ใต้เสาไฟทางเข้าหมู่บ้าน เนื้อตัวมอมแมมเต็มไปด้วยโคลนและรอยขีดข่วน เสื้อข้าขาดรุ่งริ่ง ไข้ขึ้นสูงเพ้อฟังไม่ได้ศัพท์ ลุงสนสัปเหร่อต้องมาช่วยกันหามแกกลับบ้าน ทิดเม่นนอนซมพระพิษไข้หัวโกรนอยู่ถึง 3 วัน 3 คืน ระหว่างนั้นแกละเมอร้องขอชีวิต และพร่ำบอกว่าจะไม่กินเหล้าแล้ว เมื่อทิดเม่นฟื้นขึ้นมา แกเปลี่ยนเป็นคนละคน แววตาที่เคยกราวร้าวขี้โม้หายไป เหลือเพียงแววตาที่หวาดวระแวงและสงบเสงี่ยม ตั้งแต่วันนั้น ทิดเม่นเลิกเหล้าอย่างเด็ดขาด แกไม่กล้าแม้แต่จะเดินผ่านทางลัดท้ายวัดนั้นอีก ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ทุกวันพระแกจะตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรและอุทิศส่วนกุศลให้ลุงมี ยายสอน และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าคืนนั้น ทิดเม่นเจออะไรจริงๆ บ้าง บางคนบอกว่าแกเมาจนหลอนไปเอง บางคนบอกว่าแกเจอดีเข้าจริงๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านสังเกตเห็น คือรอยช้ำที่ข้อเท้าของทิดเม่น รอยนั้นเป็นรอยนิ้วมือ 5 นิ้ว สีเขียวคล้ำชัดเจน และรอยนั้นไม่จางหายไปไหนจวบจนวันที่แกแก่เฒ่า เป็นเครื่องเตือนใจว่า ณ ท้ายป่าช้าแห่งนั้น มีบางสิ่งที่มองไม่เห็น เฝ้ารอคอยคนใจกล้า หรือคนชะตาขาด ให้เดินผ่านไปในยามวิกาล